ถ้ามีหัวใจหยัดสู้ ก็ไปสู่เป้าหมายได้ พระอาจารย์ฝากไว้นะ ถ้าใจไม่สู้ จะเข็นให้กายสู้ มันยาก ถ้ากายและใจเราไม่สู้ จะไปเข็นให้กายใจคนอื่นสู้ มันก็ยากมาก เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อน บางคนเวลาเจ็บเวลาป่วย กายไม่สู้แต่ใจสู้มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่เมื่อไรที่ร่างกายแข็งแรง แต่จิตใจห่อเหี่ยวเศร้าสร้อย ร่างกายก็ไม่ไหวเหมือนกัน ฉะนั้นถ้ามีหัวใจหยัดสู้ ก็ไปสู่เป้าหมายได้ ทั้งร่างกายและจิตใจจะต้องไปด้วยกัน ที่สำคัญต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน ไม่ต้องไปมองคนรอบข้าง แต่ขอให้หัวใจเราพร้อม เราสู้ ไม่ถอย และก็อดทน ทำความดีเรื่อยไป สิ่งนั้นเป้าหมายนั้น ไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรม ย่อมสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ขอเจริญสุข ให้หมดทุกข์ คลายโศก หมดโรคหมดภัย ใจใสเข้าถึงธรรมทุกคนทุกท่าน เทอญเจริญพร